าวนะคะ แผ่นดินสูงเสียดฟ้า แหล่งไม้ป่า นานาพันธุ์ มหัศจรรย์ถ้ำใหญ่น้ำหนาว รอยเท้าสัตว์ล้านปี ประเพณีเผาข้าวหลาม เลื่องลือนามข้าวพญาลืมแกงค่ะ
ครับน้ำหนาวนำทีมโดยท่านนายอำเภอปัญญาปานแสงครับท่านนายอำเภอน้ำหนาวครับ ดีครับท่านนายอำเภอครับ
ค่ะก็
น้ำหนาวนี่อยู่ไม่ไกลนะฮะ
ค่ะไม่ไกลเลยนะคะ
ครับผมถ้าเลือกให้ไปน้ำหนาวกับไปกรุงเทพเขาบอกว่าไปกรุงเทพดีกว่าว่างั้นจากเพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะจังหวัดเดียวกันนะคะแต่ระยะทางค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะคะ
ครับ
แต่ก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะสำหรับธรรมชาติที่งดงามนะคะที่น้ำหนาวนะคะ
ครับ ประเพณีสำคัญก็คืองานเผาข้าวหลาม ฟังลำฮอดเซ้าที่หน้าเทวการอำเภอน้ำหนาวในช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับ นี่จากอำเภอน้ำหนาวครับถิ่นที่ได้ชื่อว่าเป็นแดนมหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งนะครับเลยด้านก็ดี
ค่ะ
นะครับชาติน้ำหนาวนี่คือเสน่ห์ ของแดนธรรมชาติ ของเมืองเพชรบูรณ์บ้านเรานะครับ
แห่งชาติน้ำหนาว ผารอยตีนอะโคซอ มีน้ำตกตัดใหญ่นะคะ เลยด้านลานหินมหัศจรรย์นะคะ ตอนนี้กำลังฮิตกันมากนะคะ ที่เลยด้านนะคะ ก็จะมี การให้ไปบันทึกภาพนะคะ จากช่างภาพจิตอาสานะคะ ซึ่งไม่คิดค่าบริการนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะลองไปในฐานะเป็นชาวเพชรบูรณ์ต้องลองไปนะคะ
ครับ
เราจะถึงเล่าให้กับคนอื่นฟังได้ว่าเราไปถึงเลยด้านแล้วนะคะ และปิดท้ายด้วยแคนยอนน้ำหนาวค่ะ ค่ะสำหรับในการจัดรูปขบวนรถบุพชาติของไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยค่ะ
เลยด้าน
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับรถบุพชาติของอำเภอน้ำหนาวรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับสาวงามด้วยนะคะ สาวงามจากอำเภอน้ำหนาวหมายเลข10นะ
มะขามหวานไหม
มะขามหวานนอกจากมะขามหวานแล้วยังมี
ข้าวหลาม
ข้าวหลามนะคะข้าวหลามของน้ำหนาวจะมีเอกลักษณ์คือกระบอกเป็นเล็กๆนะคะค่ะ
ข้าวหลาม ครับผม ขนาดพอมือ
ค่ะ ออกมาด้วยไม่ทราบนะคะกระลอกเหรอคะโอ้โหน่ารักทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตอนอากาศหนาวๆยืมกระลอกไปเกาะไหล่นิดนึงนะคะ
กระรอกเกาะอะไรครับ
ค่ะ
เกาะสาวงามจากน้ำหนาวนะ ทุกท่านมีความสุขนะครับกับการได้ชม ชุดโชว์ศิลปะ วัฒนธรรมการแสดงท้องถิ่นในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ มีเพียงแค่4ท่านเท่านั้นที่ ถูกกดดันอยู่ในขณะนี้คือคณะกรรม